วันใหม่ปีใหม่เนาะ เราก็ได้ ถือว่า เป็นจังหวะของช่วงชีวิต เล็กๆน้อยๆที่เราได้ เริ่มต้นวันใหม่ของปี กับการทำความดีให้กับตัวเอง อย่างบางคนที่ยังไม่ได้ เคยศึกษาไม่ได้เคยมาได้ยินได้ฟังไม่เคยหัดปฏิบัติ ก็เป็น จุดเริ่มต้นที่ดีใช่ไหมให้กับเรา เป็นจุดเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีด้วย ที่เราจะได้มี ศักยภาพ ที่เราจะดูแลจิตใจ ดูแล โลกในภายในของเรา เพราะฉะนั้น เริ่มเริ่มใหม่ เริ่มวันใหม่เริ่มปีใหม่ ก็ให้เริ่มที่จะศึกษา สนใจกับ เกี่ยวกับโลกของจิตใจ เพิ่มขึ้น คนเราจะ มีชีวิตที่มันเต็มบริบูรณ์ มีความสุขดีเนี่ย มันต้องเต็มทั้งข้างนอก ด้วย เต็มทั้งภายในด้วย จะเติมเต็มแต่เฉพาะภายนอกอย่างเดียวเนี่ย ก็บอกได้เลยว่า ยังไงเราก็ต้องรู้สึก ชีวิตมันยังบกพร่อง ไม่เต็มไม่อิ่มแน่นอน แต่ครั้นจะ เอาแต่ชีวิตภายในอย่างเดียว มันก็จะไม่ได้ เพราะว่า ยังไงซะเราก็ต้องหาอยู่หากินใช่ไหม ต้องประกอบอาชีพต้องเกี่ยวเนื่องด้วย สิ่งต่างๆมากมายผู้คนมากมาย เพื่อที่จะ หาปัจจัย หาเงิน หามาเพื่อที่จะ นำมาซึ่งปัจจัยสี่ ที่เราจะเอาไว้ดำรงชีวิตของเรา ก็อย่างที่บอกไปถ้าเราเต็มเฉพาะข้างนอกอย่างเดียวเนี่ย ยังไงความรู้สึกในใจเรามันก็จะฟ้องได้นั่นแหละว่า ชีวิตของเรามันเหนื่อยชีวิตของเรามัน ไม่เบาสบายปลอดโปร่ง เพราะฉะนั้นก็ต้องมาเติมเต็ม เติมเต็มในส่วนที่มัน ว่าง ที่มันยังบกพร่องก็คือ เกี่ยวกับจิตใจเกี่ยวกับโลกภายในของเรา อย่างตอนนี้เราก็ได้ลองมาสัมผัสแล้วล่ะว่า โลกภายในการที่เรา ย้อนใจ ดึงใจ กลับมาไว้กับตัวเอง ดึงใจกลับเข้ามาไว้ในภายใน ไม่วุ่นวายไปกับข้างนอก แบบเก่าๆมันก็มีสภาวะที่เรียกว่าความสงบเกิดขึ้นได้ มันก็มีสภาวะที่เรียกว่าความสงบที่เรา ได้ ลิ้มชิมรสชาติของมัน แต่มันไม่ได้ลิ้มชิมรสด้วย ด้วยลิ้นหรอก แต่มันก็ ชิมด้วยใจ ใจมันมีหน้าที่ เสพอารมณ์ กินอารมณ์ พอมันได้ลองกินอารมณ์ที่เรียกว่าความสงบระงับ เราก็ไม่ต้องถามกันนะ เราก็จะรู้กันได้ว่ามัน เป็นยังไง มันดีหรือไม่ดียังไง แต่แน่นอนเลยว่า คนที่ทำงานคนที่อยู่ข้างนอกแล้ว ต้องเกี่ยวเนื่องวุ่นวาย ส่งใจออกไปวุ่นวายต่างๆ กับผู้คนก็ดี กับสิ่งต่างๆก็ดีเนี่ย มัน มันก็เป็นแบบที่ ค่อนข้างต่างกันโดยสิ้นเชิงกับการที่ เราได้ มีความสงบระงับ จากเรื่องภายนอก มีอารมณ์ตั้งมั่นเป็นหนึ่งในภายในเกิดขึ้นที่ใจ มันก็เป็นสองแบบสองอย่างที่มันต่างกันชัดเจน พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็ได้ เทียบเคียงเปรียบเทียบ ความสงบวุ่นวายเป็นแบบนี้ ถึงมันจะมีความสุขบ้างอะไรบ้างแต่มันก็ยังมีความ เร่าร้อน ไม่เย็น ถึงแม้จะดูมีสีสันแต่มันก็ไม่เย็นสบาย แต่พอได้มาสงบระงับ มัน อาจจะดูไม่มีสีสัน แต่มันเย็นสบายที่ใจ ใจเราเบาใจเราไม่หนัก แต่แน่แหละ อันนี้มันเป็นช่วงโปรโมชั่น เป็นช่วงโปรโมชั่นที่ไม่มีใครมากวนเรา สภาวะแวดล้อมต่างๆหรือ คนที่มาอยู่รวมกันสังคมนี้ ก็เป็นสังคมที่ไม่ได้เบียดเบียนกัน แล้วก็พากันไปในทางทิศเดียวทิศทางเดียวกันก็คือ ไม่วุ่นวาย พาไปในทิศทางเดียวกันก็คือ มีใจมุ่งหน้าเพื่อที่จะทำความสงบให้เกิดขึ้น มันก็เป็นเหตุ ที่ที่ดี ที่ถือว่าคอร์สนี้เราก็ได้ สร้างเหตุดีๆสำหรับ ความง่ายในการที่เราจะมาทำความสงบใจ แต่พอเรากลับไปใช้ ชีวิตจริงในสนามจริงๆสนามรบจริงๆกับกิเลสแล้วเนี่ย เงื่อนไขต่างๆมันก็จะไม่ง่ายแบบนี้ล่ะ แต่ก็ ให้เอาทักษะที่เรามีที่เราได้ที่เราฝึกนี่แหละเอาไปใช้ มันก็จะ อาจจะทำความสงบได้ยากขึ้นบ้าง แต่มันก็จะไม่เหลือบากกว่าแรงที่เราจะถ้าเรามีความตั้งใจจริง เราก็พยายามที่จะทำมันให้มันเกิดขึ้นนั่นแหละ โดยเฉพาะ ถ้าเราเหมารวม ว่าหนึ่งวันเนี้ยมันก็อาจจะสู้ยากนิดหนึ่ง แต่ถ้าเราแบ่งแยกย่อยลงไปเราจะสู้ ช่วงไหน ได้ยังไงบ้างแบ่งเป็นช่วงๆอย่างช่วงเช้า หลังจากตื่นนอนมาเนี่ยมันก็ต้องสู้แล้วล่ะลืมตาตื่นมาก็สู้แล้ว แต่เราแบ่งเวลาให้มันเป็น เป็นห่วงเป็นห่วงไป เราจะได้แบ่งสู้ แบ่งใจมาสู้ถูก ช่วงนี้เรา สู้ง่ายสู้สะดวกช่วงนี้เราสู้ยาก ไอ้ช่วงไหนที่สู้ง่ายสู้สะดวกอย่างเงี้ยมันก็ยังพอที่จะสร้างกำลังใจให้กับตัวเองได้ แต่ถ้าเรามาเหมารวบยอดทีเดียวทั้งวัน สู้สเปะสปะ มันก็หมดกำลังใจเอาง่ายๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งช่วงที่เรา ยังดำรงความสงบอย่างนี้ ยังปฏิบัติ รักษาใจได้ดี ก็ต้องมีแน่นอน บางช่วงมันวุ่นวายมากมันอาจจะทำยาก อันนั้นเราก็ เขาเรียกว่าแปะไว้ก่อน เราก็จะค่อยๆที่จะ เหมือน เหมือนการสู้รบกันน่ะ เขาก็ขยายดินแดน รบชนะเมืองนี้ยึดเมืองนี้ไว้ก่อน ตรงไหนเป็นจุดยุทธภูมิสำคัญต้องรีบยึดให้ได้ มันก็ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ อย่างยุทธภูมิที่พื้นที่ไหนที่เรายึดได้ง่ายก็คือช่วง หลังจากตื่นนอนที่ยังไม่ยุ่งกับใคร แล้วก็ช่วงก่อนที่เราจะเข้านอน ที่เราก็ไม่วุ่นวายอะไรกับใคร อันนี้เราก็จะ พูดง่ายสู้สบาย ชนะ ได้ง่ายมากกว่าที่จะแพ้ ถ้าเราไม่ได้ทำตัวเองซะก่อนนะ ไม่ได้แบบว่า จิตใจอ่อนอ่อนแอ อย่างเช่นโอ้ตอนนี้มีซีรีส์นี่กำลัง ติดเลย มีเวลาสักนิดนึงชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนจะนอน ขอจัดมันสักตอนดีกว่านะ อันนี้กิเลสมันก็ดึงใจเราไปแล้วนะ แต่ถ้าเราโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอา มีเวลาชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ ขยะที่เราเก็บมาไว้ในจิตใจทั้งวันเลย เอาออกมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะต้องใช้เวลาเพราะนั้นชั่วโมงสองชั่วโมงที่เรามีอันนี้เราเอามา เดินจงกรมนั่งสมาธิดีกว่าอ่า อันนี้ฝ่ายธรรมะมีกำลัง มีกำลังใจ ก็พาให้เราคิดดีแบบนี้ แต่พอช่วงไหนกิเลสที่มันมี อำนาจ ควบคุมจิตใจเราอยู่เนี่ยมันก็อ๋อไม่เป็นไรหรอกเราก็ สบายดีนะแล้วก็ยังไม่ได้มีทุกข์อะไรมาก ซีรีส์ก็สนุกนะเรื่องนี้โอ้ขอสักตอนดีกว่า หรือไม่เป็นซีรีส์เป็น movie ดู จบในตอนเลยทีเดียวโอ้ไม่เป็นไรหรอกเอาเรื่องเดียวเองนะ หรือไม่ก็ มีเวลาสักนิดนึงก็ งั้นขอ ไถ Facebook สักนิดนึง หรือไม่ก็ไปดูเลื่อนๆดูใน YouTube สักหน่อย ซึ่งพวกนี้มันก็กินเวลา ไม่ใช่แบบ สองสาม นาทีหรอก ส่วนมากพอได้เปิดแล้วนี่ มันก็ลากยาวไปนั่นแหละ ยิ่งเราอยู่ แบบว่า คนเดียวด้วยแล้วเนี่ย ดูดูไปมันก็ ไปเรื่อยยังไม่มีอะไรที่มันถูกใจก็ยังไถไปเรื่อย ไถหามันไปจนกว่าเรื่องที่มันจะ พอใจ มันไม่มีแหละ มันก็มีแต่เรื่องที่เรา พยายามจะหาเสียเวลาไปกับการค้นหา กิเลสมันก็ล่อลวงเรา เพราะฉะนั้น เราก็หักใจซะโอ้ ก็มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนี่ เรามาทำประโยชน์ให้กับตัวเองดีกว่า เพราะฉะนั้นเรามา เจริญสติ มาเดินจงกรมนั่งสมาธิฟังธรรม พอเราเสร็จคุ้นอย่างนี้บ่อยๆทำได้สัก เดือนสองเดือนเนี้ยมันก็จะเริ่มเป็นความเคยชินใช่ไหม เหมือนคนลดน้ำหนักอ่ะ มันก็ต้องเปลี่ยนอาหารการกินใช่ป่ะ แล้วก็ต้องเปลี่ยน กิจวัตร ประจำวันใช่ไหม ลดอาหารการกินที่มันทำให้น้ำหนักเพิ่มลงบ้าง หาเวลาที่จะไปออกกำลังกายเพื่อที่เอาพลังงานส่วนเกินออกไปบ้าง แต่แน่นอนแหละ คนที่ เพิ่งเริ่มใหม่กำลังใจมันยังไม่เข้มแข็งใช่ป่ะอาจจะฟิตอยู่สักพักหนึ่ง ทำได้สักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แล้วก็ หมดแรง ก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเก่าๆก็มีเยอะแยะนะคนที่ทำสำเร็จก็มีคนที่ล้มเหลวก็มีเยอะแยะ ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะเราก็ฟิตมา ฟิตได้เนี่ยกลับไปเดี๋ยวก็ต้องฟิตได้สัก สองสาม วันนี่แหละแน่นอน แต่หลังจาก สองสาม วันไปแล้วนี่ก็ ชีวิตมันต้องดูกันยาวๆเราจะดำรงความตั้งใจดีของเรา ไม่ให้กิเลสมามามันมาบั่นทอนกำลังใจความตั้งใจดีของเรา เราจะทำได้ดีแค่ไหน เพราะฉะนั้น การที่เราได้รับกำลังใจได้รับแรงบันดาลใจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง ที่ว่ายากเย็นอะไร แต่การที่เราจะดำรงความตั้งใจ ที่เราได้รับแรงบันดาลใจมาแล้วอันเนี้ย ให้มันต่อเนื่อง ให้มันยั่งยืน ต่อไปเนี่ย อันนี้เป็นหน้าที่ของเราเอง อันนี้มันไม่ง่าย เพราะว่า เราจะพึ่งกำลังใจจากคนอื่นเขาไม่สามารถที่จะมาอยู่ คู่กับเราได้ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าคนนั้นอาจจะเป็น คนในครอบครัวเราก็ตามเขาก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา ยิ่งเรา ศรัทธาในครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้เนี่ย ท่านก็ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับเรา บางองค์ก็อยู่ไกลต่างจังหวัดบางองค์ก็ พูดง่ายมันก็ต้องหาเวลาเรามีเวลาว่าง ก็ไม่มากจะมาเจอมาสั่งสนทนาบางทีก็ลำบาก เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้รับ แรงบันดาลใจได้รับกำลังใจจากครูบาอาจารย์ก็อาจจะ มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันมันก็ไม่ได้ทันท่วงที มันก็เลยทำให้ อัตหิอัตโนนาโถนะ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน เพราะนั้นหัดที่จะหาอุบายสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง หัดที่จะหาอุบายที่จะ นำตนให้ มีกำลังใจ แล้วก็ออกจากทุกข์ให้ได้แก้ไขปัญหาจิตใจ ด้วยอุบายของตัวเองให้ได้ อุบายของครูบาอาจารย์มันก็เป็นสมบัติของท่านนั่นแหละ ท่านทำได้ผลแล้วท่านก็มาบอก แต่มันยังไม่ใช่อุบายที่เราผลิตเองอ่ะ ถ้าเราผลิตอุบายเองได้มันก็เหมือนเรามีอาวุธ ที่มันอยู่ในมือเรา มันอยู่ใกล้ตัวเราแล้วก็หยิบใช้ ทันท่วงที แต่ถ้าเรายังต้องคอยพึ่งอุบายจาก ครูบาอาจารย์ มันก็ยังต้องเขาเรียกว่าเป็นอาวุธที่ยังต้องยืมใช้ ยังไม่ใช่อาวุธของเรายังไม่ใช่สมบัติติดตัวของเรา ไอตอนที่เราจะยืม ก็ยังไม่เจอท่าน หรือว่าตอนที่ยืมมาแล้วเราใช้ได้ยังไม่ถนัดถนีเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้ ยังไม่ได้ผลดี เทียบเท่ากับอาวุธของเรา เราใช้ก็ถนัดชำนาญทั้งน้ำหนักทั้งความ เขาเรียกอะไร เหลี่ยมคมของมันสั้นยาวยังไงเรา เรารู้ธรรมชาติของมัน เราก็จะใช้ได้คล่องตัว เพราะฉะนั้นเป็น คนที่ผลิตอุบายให้กับตัวเองได้ อันนี้เราก็จะพอที่จะพึ่งตัวเองได้มากขึ้นมากขึ้น แต่การที่เราจะมีอุบายนำออกจากทุกข์ได้เนี่ย อุบายมันจะดีเฉียบคมมีประสิทธิภาพเนี่ย มันก็มาจากใจที่ ไม่ร้อนรน ไม่ขุ่นมัว ไม่เศร้าหมอง มันก็จะเป็นอุบายที่ดีมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าใจเรามันยังเศร้าหมองขุ่นมัวร้อนรนอยู่เนี่ย อุบายที่คิดได้บางทีมัน มันจะเป็นอุบายที่ดีก็เป็นเป็นได้ยาก ส่วนมากเวลาที่ใจเราเศร้าหมองขุ่นมัวร้อนรนเนี่ย ความคิดความอ่านของเรามันก็จะเสียไปด้วย มองอะไรก็ไม่รอบด้านคิดอะไรก็ไม่รอบคอบ เพราะฉะนั้นการที่เรามีสติคอยรักษาใจไม่ให้มันเศร้าหมองไม่ให้มันขุ่นมัว เป็น เป็นพื้นเดิม เป็นต้นทุนเดิมของเราเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ถ้าเรา ทำได้ แล้วเราก็ มี ทุนเดิมตุนเอาไว้เยอะๆอย่างเงี้ยอันนี้มันก็ พอที่จะอุ่นใจได้ ว่าเราก็ เวลาเราคิดอ่านเราก็รอบคอบ ถี่ถ้วน อุบายที่ได้จากใจที่มันสงบระงับ เป็นกำลัง เบื้องต้นเนี่ย มันเป็นอุบายที่ มองอะไรก็ทะลุปลุกโปร่ง เห็นเหตุเห็นผล ได้แจ่มแจ้ง หาเหตุหาผลก็ได้ดี เป็นอุบายมันก็จะเป็นอุบายที่มีประสิทธิภาพ ต่อการแก้ปัญหา ทั้งภายนอกด้วย แล้วก็ภายในจิตใจด้วย ซึ่งการแก้ปัญหาเนี่ยมันก็ต้องควบคู่กันไปก็เหมือนอย่างที่บอก เราต้องแยกปัญหา ให้มันชัดเจนว่าอะไรเป็นปัญหาเกี่ยวกับข้างนอก อะไรเป็นปัญหาเกี่ยวกับจิตใจ ปัญหาข้างนอกก็แก้แบบข้างนอกปัญหาภายในก็เกี่ยวกับภายใน เราจะมาแบบว่าปัญหาภายนอกเราไม่แก้ เราจะมาแก้ใจอย่างเดียวเนี่ย มันก็ ไม่จบสักทีหนึ่งอ่ะเพราะปัญหาข้างนอกมันก็จะล้นทะลักเข้ามา สู่จิตใจของเรา ถ้าเราไม่แก้ปัญหาข้างนอก เราบอกแล้วโอ้ปล่อยวางปล่อยวาง มันต้องทำตลอดมันก็เหนื่อยเหมือนกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นทำแล้วก็ต้องให้มันจบปัญหาลงไปด้วย อ่าเหมือนยกตัวอย่างที่ต่างนะ อืม เหมือนคนรถชนกันอ่ะ ปัญหาคือรถมันชนใช่ไหม ปัญหาก็คือกีดขวางทางจราจร ด้วยหนึ่ง แล้วปัญหาทางอันนี้คือปัญหาภายนอกนะปัญหาว่า รถมันชนรถมันเสีย ใครถูกใครผิดก็ไปว่ากันตามข้างนอกไป แต่ปัญหาข้างในก็คืออะไรพอมันรถชนแล้วเนี่ย มันก็จะ อารมณ์ไม่ดีแหละหงุดหงิดขัดเคือง พอขัดเคืองขุ่นเคืองอันนี้เป็นปัญหาทางด้านจิตใจ แต่ถ้าเรา แก้ปัญหาที่แบบว่าไม่ได้แยกว่าข้างนอกหรือข้างในเนี่ย มันก็ เหมือนอย่างที่เรา ดูในโทรทัศน์ดูในคลิปต่างๆนั่นแหละ พอนั่นปุ๊บ ก็ส่วนมาก ด่ากันบ้าง หรือไม่ก็ขั้น ทำร้ายกัน บางบางคนก็เอาปืนจี้บางคนก็เอา ไม้อาวุธต่างๆมาทำร้ายทำลายกัน แล้วทำไมเขาถึง เลือกวิธีแบบนั้น ก็ด้วยความหวังว่า ถ้าเราทำร้ายเขาทำร้ายคู่กรณีเรามันก็เป็นการลดทอน บรรเทา ความขัดเคืองใจของเราลงไป อันนี้มันก็เป็นเล่ห์เหลี่ยมแบบกิเลสที่มันจะพาให้เราแก้ปัญหาแบบนั้นใช่ไหม มันอาจจะดูสะใจก็จริงใช่ไหมสะใจที่ได้ ต่อยมันสักทีนึงฟาดมันสักครั้งหนึ่ง หรือไม่ก็ไปทุบรถมันหน่อยหนึ่ง มันได้สะใจหน่อยหนึ่ง แต่สุดท้าย ไอ้ความสะใจนั้นมันก็ย้อนกลับมาเป็นทุกข์เป็นโทษนั่นแหละผลจากความสะใจนะ มันก็ย้อนกลับมาเป็นทุกข์เป็นโทษอีกเพราะอะไรทำร้ายเขา อ้าวมันเขาอาจจะทำร้ายเรากลับก็ได้หรือเขาอาจจะไปแจ้งความเป็นคดีความกันอีกเรื่องมันก็วุ่นวายเข้าไปใหญ่ มันก็จะเห็นว่า เวลาที่ใจเรามันเร่าร้อนขุ่นมัว โดนกิเลสมันครอบงำแล้วเนี่ย ความคิดความอ่านมันก็จะเสียไป แต่ถ้าในกรณีที่ แน่นอนแหละมีปัญหา ความขัดเคืองใจความข้องใจมันเกิดขึ้นแล้ว สติ คือสัมมาสติที่เราได้บ่มเพาะ ทำให้มันเกิดขึ้นได้บ่อยๆมันก็จะเป็นตัวช่วยเรา เกิดแทรกขึ้นมาได้ พอแทรกขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยๆเราได้ฉุกคิดว่าเอ้ย ตอนนี้เราโกรธอยู่ ตอนนี้เราขัดเคืองอยู่นะ นี่เป็นปัญหาเกี่ยวกับจิตใจนะ ไม่ใช่ปัญหาภายนอกเกี่ยวกับรถชนนะอันนี้เป็นปัญหาคือความขัดเคืองของเราเอง แล้วอะไรที่ ถ้าเราจะแก้ไขปัญหา เหมือนกับกรณีที่ว่า ระบายความขัดข้องขัดใจ โดยการทำร้ายทำลายเขาเนี่ย โอ้ มันมีแต่เรื่องราวตามมาอีกเป็นขบวนเลย เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดตอนนี้อดทนก่อนดีกว่า เพราะนั้น ขันติคือความอดทนอดกลั้นก็เป็นคุณธรรมที่ เราก็ต้องคอยสั่งสมให้มันมีกำลังแข็งแรงด้วยนะ เราจะได้หยุดใจเป็น แล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ก็ตรัสเอาไว้ว่า ไอ้คุณธรรมที่เรียกว่าขันติเนี่ยเป็นคุณธรรมที่ เป็นคุณธรรมที่ดีมากๆอันหนึ่ง อย่างตอนที่ตรัส โอวาทปาติโมกข์แนวทางคำสอนที่ ประกาศว่า พระสงฆ์มาประชุมกันแล้วนี่ ถ้าอย่างนั้นเราก็ถือโอกาสได้ แสดงหลักคำสอนแล้วก็ประกาศ แนวทาง ว่า เราจะประกาศศาสนากันแนวนี้นะ นอกจากสัพพปาปัสสะอกรณังที่ว่ากันไปเมื่อ วันก่อนแล้วเนี่ย ก็ ต่อท้ายด้วยว่า ขึ้นต้นด้วยว่าขันตีปรมังตโปตีติขานะ ก็คือขันติ คือความอดทนอดกลั้น เป็นตบะ คือเครื่องแผดเผากิเลส อย่างยิ่งยวด เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นี่คือความขัดเคืองใจโทสะจิตที่มันเกิดขึ้นมันก็จะโดน ความอดทนอดกลั้นในแผดเผา ให้มันร้อน ให้มันเหือดแห้งออกไปจากใจ เพราะฉะนั้นพอเรามีขันติเกิดขึ้นได้ คำพูด การกระทำของเรามันก็ไม่เป็นไปในอำนาจของกิเลส เราก็จะ ไม่เสียศีลนะว่ากันเถอะ เราก็จะไม่ว่าใครไม่ทำร้ายใคร รู้จักที่จะเก็บมันเอาไว้ กักมันเอาไว้ ไม่ให้มันล้นทะลักออกมาเป็นการกระทำเป็นคำพูด พอมันเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลือกที่จะปล่อยคำพูดการกระทำในฝ่ายที่ ถึงอาจจะยังไม่ได้ประกอบด้วยเมตตาก็จริงแต่มันก็จะเป็นในสิ่งที่ ก็เรียกว่าสมควรแก่การแก้ปัญหา ให้มันลุล่วงไป ไม่ด่าเขาไม่ว่าเขา แต่เหตุคืออะไรผลคืออะไรก็มาแจกแจงกัน เพราะฉะนั้นปัญหาที่มีมันก็ ไม่ลุกลามบานปลายไป ไม่ลุกลามบานปลายเพราะ เรา ควบคุม สภาวะจิตใจคืองานภายในของเราได้ดี งานภายนอกมันก็จึงแก้ปัญหาแล้วมันก็ไม่ใช่ว่า ยิ่งแก้ยิ่งเสียยิ่งแก้ยิ่งเสีย ก็แก้ไปในตามแนวทางทิศทางที่มันควรจะเป็นไป เพราะฉะนั้นเวลาที่ เราออก หรือเรากลับบ้านไปแล้ว เราก็ต้องพยายามมีธรรมะให้มันกลมกลืนไปกับชีวิตของเรา ชีวิตภายนอกกับชีวิตภายใน มันควรจะต้องกลมกลืนกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีธรรมะ นอกจากจะ เหมือนกับว่าเป็นโลกต่างหากใบหนึ่งที่จะต้องมานั่งสมาธิเดินจงกรม คอยเห็นใจ แล้วก็คอยดูว่าเออมันหลงไปไหนเผลอไปไหนอันนี้มันก็จะดูภาพแบบ มันแยกแยกออกมาต่างหากจากชีวิตของเรา แต่จริงๆแล้วพอกลับเข้าไปสู่สนามจริงสนามรบจริงแล้วเนี่ย เราก็ต้องเอาอันเนี้ย ให้มันกลมกลืนไปกับชีวิตของเรา เพราะยังไงเราก็ต้องมีตาไว้ดูหูไว้ฟัง มีความคิดนึกปรุงแต่ง แต่พอเราเอางานของ จิตใจมาควบคู่มากำกับกันแล้วเราก็จะได้ คิดอะไรทำอะไรพูดอะไรเห็นใจเราไปด้วยไง แต่ก่อนเราอาจจะไม่ได้เห็นใจ พอมีสติคุ้มครองใจก็ขึ้นชื่อว่า งานภายนอกเราก็ทำแบบเก่า งานภายใน เราก็ได้ทำควบคู่กันไปด้วย พอเราทำควบคู่กันไปจนชิน จนมีความชำนาญ เรื่องกวนใจมันก็จะ ลดลง เรื่องกวนใจที่มีมันก็ไม่หนักเท่าเก่า มันอาจจะเป็นรุนแรงแบบเก่านั่นแหละ แต่ด้วยศักยภาพที่เรามีที่มันเข้มแข็งขึ้นมันก็เหมือนจะลดลงไป ความรุนแรงที่มันมันมีผลต่อจิตใจมันก็ไม่เท่าเก่า เพราะฉะนั้นก็พยายามทำนะกลับไปแล้วก็พยายามทำให้มันกลมกลืนไปกับชีวิตของเรา ให้ชีวิตของเราเขาเรียกว่า มี มีธรรมนำชีวิต ให้ธรรมเนี่ย คือธรรมะนี่แหละ คอยเป็น ตัวนำชีวิต เป็นทางเดินนำชีวิตของเรา ให้ ชีวิตของเรามันเดินบนเส้นทางที่เรียกว่า อยู่ในกรอบของ ทางเดินที่ชื่อว่าอริยมรรคมีองค์แปด มีความ เห็นที่มันถูกต้อง เห็นว่าบาปมีบุญมีเห็นว่ามันอันนี้มันเป็นทุกข์นะอันนี้เหตุเกิดทุกข์นะ อันนี้คือความดับทุกข์นะ นี่คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์นะ เหล่านี้เป็นต้นนะจนว่าไปจบที่มีสัมมาสมาธิคือความสงบใจ มีอารมณ์ใจที่มันตั้งมั่น อยู่ในองค์ของกุศล ห่างไกลจากโลภะโทสะโมหะ มีอารมณ์เป็นหนึ่งตั้งมั่นห่างไกลจากโลภะโทสะโมหะ ราคะ มันก็จะอาจจะดูเหมือนแบบยุ่งยากเยอะแยะซับซ้อน แต่จริงๆมันก็ พอทำไปแล้วมันก็ เหลืออยู่แค่มีสติคอยรักษาใจนี่แหละ เวลาเราประกอบการงานต่างๆ หรือว่าดำเนินชีวิตไปในแบบปกติ เราก็แค่เพิ่ม การที่เรามีสติคอยเห็นใจ คอยเห็นกายเราไป รักษาใจของเราแบบนี้ แค่นี้เอง มันก็ไม่ได้ดูซับซ้อนอะไรเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ทุกคนที่ตั้งใจทำก็สามารถที่จะทำได้แน่นอน